สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อมาร์เก็ตครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ฮะเราก็มี รถสายลุยนะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวครับมานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็นตัว Suzuki ครับ Sporty ครับ1998นะ เป็นตัว 4x4 ครับนี่พร้อมลุยเลยครับเท่ๆนะ ก็ใครชอบแนวนี้ครับก็ลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะครับรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว 1,300 ซีซีหัวฉีดนะครับ ทนทานครับ ก็คันนี้เปลี่ยนเฟืองเป็น 8.41 เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนโช้คเป็น sub tank ในตัวนะครับ turn เพลา เรียงแหนบใหม่ พร้อมปรับองศาเพลาขับนะครับ slow 1,300นะครับนะ แหนบยาวครับ turn เพลาทรงตัวดีครับที่สำคัญไม่กระด้างนะครับขี่สบายนะครับ เจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับกันชนหน้าก็เป็นเหล็กนะครับแนวบาจาสไตล์นะครับนะแบบแข็งแรงครับ พร้อมวินไฟฟ้าครับ 8,500 ปอนด์นะครับนะก็พร้อมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะใครที่ชอบแนวลุยๆแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่ ยางคันนี้ก็เป็นซิมิกนะครับนะ Extreme นะครับนะเท่ๆเลยครับขนาด32นิ้วครับดอกเพียบครับพร้อมลุยนะครับล้อกระทะเหล็ก ออฟลึกครับขอบ15นะ ภายในนี่ก็เดิมๆครับแอร์เย็นครับใช้งานได้นะครับขับขี่ทางไกลได้สบายครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะคันนี้ผมทิ้ง ผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับราคาก็ตั้งไว้ที่ 168,000 บาทนะครับ 168,000 บาทใครสนใจก็ทักเข้าไปได้เลยนะครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทร LINE ID ไว้ให้เรียบร้อยครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับใครสนใจก็รีบไปดูนะครับ นะ ไปลองขับลอง test ดูก่อนด้วยครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ